ความฝันกับความเชื่อ สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อแล้วก็ความฝันนะคะว่าคนไทยเรานี้นะคะ มีความเชื่อเกี่ยวกับความฝันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาสรุปแล้วก็มาเล่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพื่อเป็นความรู้นะคะว่า เอ๊ะ ทำไมบางคนถึงเป็นคนที่แบบเชื่อในฝันตัวเองนักนะ ทำไมบางคนถึงต้องทำตามความฝันหรือว่าทำไมต้องแก้เคล็ดความฝัน อ่ะ เดี๋ยวเรามีคำตอบกันนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยความเชื่อเป็นสิ่งที่แบบคู่กับคนไทยมานานมากเลยนะคะ บางคนเนี่ยถือว่าความฝันเนี่ยจะเป็นเหตุบอก แล้วก็เป็นเรื่องเตือนตัวเองล่วงหน้า เป็นเหตุการณ์ที่แบบ เตือนเราล่วงหน้าเพื่อให้เราตั้งตัวแล้วก็เตรียมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าความฝันเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากพูดผีหรือว่าบรรพบุรุษผีปู่ผีย่าแม้กระทั่งเทวดาเนี่ยจะมาดลใจหรือว่าเทวดาจะมาคอยเตือนสิ่งที่เรามองไม่เห็นนี้จะมาเตือนเราในความฝันนะคะ ความฝันเนี่ยส่วนใหญ่ความหมายของมันนะคะจะเป็นเรื่องที่สืบต่อเล่าต่อแล้วก็เป็นคำพูดคำจาที่แบบสอนกันมาตั้งแต่โบราณว่าฝันอย่างนี้จะหมายความว่าอย่างนี้ โดยเฉพาะความฝันที่คนโบราณถือมากๆเลยคือฝันว่าฟันหลุดอย่างนี้นะคะ ฟันหลุดก็จะเป็น ญาติพี่น้องเราตาย คนในบ้านเจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิตกระทันหันโดยมากแล้วฝันว่าฟันร่วง หรือว่าฟันหักฟันขาดเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตของคนในครอบครัวหรือว่าคนที่เรารู้จักและเราให้ความรักความสนิทสนมกับเขานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าคนโสดอ่าอย่างที่มีความเชื่อนะคะ อย่างคนโสดถ้าใครฝันว่าเห็นงูรัดเขาก็จะชอบมากๆ เพราะว่าการที่ฝันเห็นงูรัดนั้นหมายความว่าเอ๊ะเนื้อคู่กำลังเข้ามาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องการแก้ความฝัน วันนี้เราจะมาบอกกันนะคะ มีหลายๆตำราเลยแล้วก็หลายๆอย่าง แต่ที่สุดแล้วการแก้ความฝันถ้าเกิดคุณฝันร้ายแก้ฝันง่ายๆเลย ถ้าคุณมีสติสตังพอ อันดับแรกตื่นเช้าขึ้นมานะคะ เขาบอกว่าให้อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัว แล้วก็ให้บอกกับตัวเองว่าสิ่งที่เราฝันนั้นมันได้หายไปกับน้ำที่ชำระร่างกาย น้ำที่อาบออกไปทำให้เราหายเจ็บหายไข้หายป่วยหายซวย แล้วก็ไม่มีสิ่งที่ไม่ดีมากระทบเราได้นะคะ ส่วนใครที่ฝันดีแล้วรู้สึกมีสติสตางค์แล้ว ตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่ทำสาธุขึ้นเหนือหัว แล้ววันนี้ขอให้เรามีแต่โชคดี ขอให้เราพบแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาไม่ขาดสาย อันนี้คือการแก้เคล็ดในเบื้องต้นนะคะ สำหรับหลายๆคนแล้วความฝันก็เป็นแค่ความฝันไม่สามารถ มากระทบกระเทือนหรือว่ามามีบทบาทต่อชีวิตได้ แต่หลายๆคนเชื่อเหลือเกินนะคะว่าแปลกใจ เอ๊ะ วันนี้ฝันว่ามีคนจะเอาของมาให้ เอ๊ะ อยู่ๆก็มีคนเอาของมาให้เราจริงๆ อันนี้ก็แปลกนะคะ บางคนที่ไม่เชื่ออะไรหรือว่าอะไร แล้วพอฝันแล้วมาพบกับตัวเอง แล้วก็จะกลายเป็นคนที่แบบเชื่อในความฝันไปเลย นั่นนะคะ อย่างในนิยาย ในนิทาน หรือว่าในนิทานพื้นบ้านสมัยก่อนเนี่ย ความฝันก็มีบทบาทมากมายเหมือนกันนะคะ อย่างบางทีเจ้าเมืองฝันหรือว่าผู้นำฝันนี่แทบจะเป็นวาระแห่งแห่งชาติหรือว่าวาระแห่งเมืองนั้นไปเลย อย่างฝันว่ามีพญาครุฑมา อ่า เจ้าเมืองนายเมืองก็จะให้โหรมาทำนาย โหรเนี่ยแหละค่ะตัวแปร แล้วก็อาจจะบอกกล่าวเล่าเรื่อง แล้วก็ทำนายทายทัก อย่างสอดคล้องกับวัฒนธรรมไทยของเราเรื่องความฝันมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับนราวดีมีเรื่องเล่าที่เราเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงจะต้องแก้เคล็ดฝัน แล้วทำไมถึงจะทำตามความฝัน บางคนก็เชื่อหรือว่าบางคนก็ไม่เชื่อ อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเลยนะคะ ก็จะบอกกล่าวแค่ว่าฝันดีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ถ้าฝันร้ายอย่างตำราไทยก็ให้แก้เคล็ดทำบุญใส่บาตรตักบาตรทำบุญประมาณนี้ก็คือจบแล้วนะคะ ความฝัน ส่วนใครที่อยากรู้ความหมายของความฝันต่างๆ คนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ตามได้ในช่องนราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราก็ขอเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ